สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีกันนะคะ วันนี้นะก็เอาหน้ามาโชว์ โอ้โห รู้สึกว่าฝ้ามันจางลงไหม รู้สึกจางลงนะ รู้สึกมันจางลง รู้สึกฝ้าจางลง ผิวหน้ามันขาวขึ้น หน้าขาวขึ้นนี่ก็ใช้ไปนะ ใช้ไปหมดไป3ขวดแล้ว จะขึ้นขวดที่4แล้วแหละ นี่หมดแล้วหมดแล้วจริงๆ ปาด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  ก็ปาด หมดแล้วจริงๆเนี่ย รอของรอของ สั่งมาหลายวันแล้ว เป็นตัวแทนขายนะเพื่อนๆเป็นตัวแทนขาย เพื่อนๆต้องซื้อกับตัวแทนขายนะคะ จะได้ของแท้ชัวร์เลย รับประกันนี่หมดเลยว่า ได้แค่นี้แหละ ดูสิไม่มีแล้ว <laughs> สั่งมาแล้วนะคะ ขนาดเป็นตัวแทนขายก็ยังจะต้องสั่งนะคะ เพราะว่าสินค้าอยู่ที่ บริษัทนะคะเนี่ยค่ะ รับรองได้เลยนะคะว่าของเราคือของแท้ ตัวแทนก็ต้องเอาของนะคะ ไปสต็อกอยู่ที่บริษัทนะ ของอยู่ที่บริษัทนะ เพื่อนมึงดูหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วนี่เราน่าจะทำงานมาหมดแล้วโอ้โห ครึ่งขวดที่3หมดแล้ว ขวดที่3หมดแล้วลุง มันไม่ได้เต็มที่คือมันไม่ฟินนะ ชอบแบบเต็มที่ไม่จะย้ำตรงนี้ตรงที่เป็นฝ้ามันจะหายแบบธรรมชาติ มันจะค่อยๆหาย เพื่อนๆที่ว่าเขาเป็นฝ้ากันเยอะๆเต็มหน้าแล้วเขาหายกันแล้วเนาะยิ่งถ้าสิวนี่โอ้โหบอกเลยว่าชัดเจนมากเลยสิว ถ้าเป็นสิวหัวหนองนะแต้มๆนะ ถ้าเป็นสิวหัวหนองที่ว่ามีอยู่เม็ดนึงแล้วก็แต้มตรงจุดสมมติเป็นตรงนี้แล้วก็แต้มตรงนี้ สมมติเป็นตรงนี้แล้วก็แต้มตรงนี้ เห็นก็หายกันเนาะ สิวหัวหนองอะ เพื่อนๆลองทดลองดู290 บาทเอง กู้หน้าพังเห็นไหม นี่หมดแล้วอ่ะไม่รู้จะทำยังไง อยากให้มันชุ่มชื่นนะอยากให้มันเยอะๆ ไม่ได้ละได้แค่นี้เลยจริงๆหมดเกลี้ยงเลยโอ้โห หมดเกลี้ยงคือหมดไม่มีเหลือชอบเต็มตรงนี้เยอะ รู้สึกว่าฟินมากเวลาใช้มันสดชื่นมันหอมอ่อนๆมันหอมกลิ่นผู้ดีอ่ะ หมดแล้วจริงๆ3ขวดแล้วใช้ไปมันจะขึ้นขวดที่4แล้ว ในระยะเวลา2เดือนได้ไหมอ่ะ ถึงไหมสองน่าจะถึงนะ2เดือน ตบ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 เบาๆเบาๆ ตึงขึ้นมาหน่อย เป็นคนผิวแห้ง นี่รู้สึกฝ้ามันจางลงแล้วก็ทาแป้ง ติดง่ายมากเลย วันๆหนึ่งบางทีเนี่ยก็เสร็จนี้นะคะ บางทีถ้าอยู่บ้านก็ไม่ทาแล้วนะ อยู่แบบนี้เลยก็ทาแป้ง บางวันก็แป้งลืมทาด้วยซ้ำไปความที่ว่าหน้ามันธรรมชาติอะธรรมชาติจะว่าธรรมชาติร้องขอว่าเธอไม่ต้องทาแล้วแหละเธอสวยอยู่แล้วอะไรประมาณนั้นอะไรเพื่อนๆคะ นี่ ก็นี้ มาบอกเพื่อนๆเนี่ยดูสิ จากที่ว่าหน้าโทรมๆเมื่อกี้พอเราทานะเหมือนกับมันปลุกให้เราเซลล์มันฟื้นตื่นนะมันค่อยๆบำรุงให้หน้าเราสดชื่นแล้วก็ให้หน้าเราไบรท์ขึ้นเรื่อยๆนะ ทดลองกันนะเพื่อนๆทดลองไปใช้เลยสำหรับเพื่อนๆที่มีปัญหาเรื่องหน้าแต่ว่าปัญหาเรื่องหน้าและปัญหาเงินในกระเป๋า <laughs> ไม่อยู่ไม่มากนะคะแต่ว่าแนะนำว่าอย่าไปใช้ของถูกนะเพื่อนอย่าไปใช้ของถูกเลย ถูกเกินมันก็ไม่ดีเนาะกับหน้าเราส่วนผสมมันอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้รู้ลึกนะนี่เขามีโรงงาน เขามีบริษัทชัดเจนเขาได้รับรางวัล จากต่างประเทศอะไรเงี้ยเราก็มั่นใจเนาะแล้วเราเป็นตัวแทนขายเราก็รู้เรื่องราวของบริษัทเนาะเวลาเขาเทรนอะไรเงี้ย เราก็มั่นใจ ว่าของเขามีคุณภาพดาราก็ใช้กันเยอะมากเลยนะออร่าบลูนี่ บอกตรง ตอนนั้นก็มาแนะนำเพื่อนๆนะคะ1ขวด290 บาทเองสำหรับเพื่อนที่ต้องการที่จะบำรุงผิวหน้านะคะหน้าตานะเพื่อนๆมันก็ต้องสวยก่อนเนาะ แต่ไม่ใช่สวยแต่หน้าแล้วคอดำมันก็ไม่ใช่นะเพื่อนๆเนี่ยตัวนี้เลยเซรั่มออร่าบลูนะคะช่วยเรื่องปัญหาหน้าหมองคล้ำกระสิวแล้วก็ฝ้านะ ก็ริ้วรอยนะคะเพื่อนๆลองไปใช้กันดูนะเอาละค่ะวันนี้โดนัทก็จะขอลาเพื่อนๆไปแล้วก็แค่มาบอกว่าโดนัทใช้ไป3ขวดจะขึ้นขวดที่4แล้วค่ะวันนี้ก็ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ